รับเข้าสู่ช่องตะวัน ชาแนลนะคะ วันนี้เราก็พาเด็กๆนะคะ นักเรียนม.3 มาทัศนศึกษานะคะ เป็นการเลี้ยงอำลาไปตัวเลยนะคะเนาะจบม.3 พี่โน้ต
เที่ยวหินสามวาฬ
นั่งหลังได้ไหมคะ
แบงไปนั่งหน้าเลย
ขึ้นเลยค่ะขึ้นเลย
ตะวันก็ได้ไป
ไม่ หนูก็อยากดูอะไร
ทำเวลาอยู่ค่ะ ทำเวลาเข้าทางไป
มา โอ้ย สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ไปหมดจะอยู่ ไม่ได้ค่ะพอนั่งหน้าค่ะ
ทัวร์นกกระจิบนะคะ
ตัวนกกระจิบ
เขาบอกว่าให้เอิร์ธนกนั่งนำกันทั้งเอิร์ธทั้งนกทั้ง
ทัวร์นกกระจิบ
โอ้ย
ตะวันแบบนี้
พี่อาร์ต
ลืมวันนี้
น้อยซับใหญ่
มาไหน
ท่านลองดู
น้อยซับใหญ่
ไปทั้งคู่
อยู่ตรงกลางก็ได้วะ
นั่งนี่ดิ
ได้ค่ะได้
น้องแตงมานั่งนี่ก็ได้
น้อยซับใหญ่น้อยซับใหญ่
เออใบแดง
ค่ะ
ไปสี่คนซะ
เออ
สาม
เอาโอเค
เออ
เดี๋ยวครับ
ไปกันทั้งหมดกี่คันนะคะ
ถอดหมวกแล้วหมวกปิวนะ
3 คัน3คันนะคะ เราจะต้อง
หมวกที่ไม่มีสายรัดจับ
เช่ารถ
จ้า
ขึ้นไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดู3 ล้านคนค่ะ ทัวร์นกกระจิบค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทัวร์นกกระจิบค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ฝากช่อง Super Channel ด้วยนะคะ
มีแล้วเหรอคะ
จะขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ
มา ขึ้นตรงไหนคะ
ซูเปอร์ชาแนล
อุ้ยน่ากลัว
ยังไม่มี
จับไว้ก่อนกำลังจะตั้งค่ะ
อุ้ยน่ากลัวค่ะทุกคนอุ้ย
จับไว้ก่อนนะคะ
อุ้ย ไปแล้วนะคะ
จับดีๆนะคะ
ออกเดินทาง อะไรนะ
จับหน่อยนะ
เหมือนโจอี้พูดสิออกเดินทางได้
เออ
ไปค่ะลุย
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย ทัวร์นกกระจิบของเรานะคะ อ๋อเขาเป็นตายานแท้
จับเด้อ
โอ้ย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  ตายตายตายแบบนี้เซอะโอ้โหทาง
เกาะเกาะ
ที่เที่ยวเมืองไทยนะ
เล่นใหญ่นะเล่นใหญ่เล่นใหญ่เกินไป พอไม่ใช่รถไฟเหาะ พอแล้ว
มันลื่นอ่ะ ที่นั่งมันลื่น
พิมพ์ทักทายได้นะคะ โอ้ย โอ้ยคือเป็นตายานแท้นี่ หัวหน้านกกระจิบคะ ตอนนี้เรามาสำรวจที่ไหนคะ
ตอนที่เรากำลังนั่งโฟวิวขึ้นไป
ค่ะ
โอ้ย
โฟวิว
สามวาฬ
เอ้ย หินสามวาฬนะคะอยู่ที่
กี่กิโลกี่กิโล
เขาบอกว่า5 กิโล
ประมาณ5 กิโล
ปาด โอ้ย
เอามันนักเหรอคะมันนักเหรอคะหรือยังไง
อุ้ยอุ้ย
เขาบอกว่าให้นั่งแบบ โอ้ย โอ้ยอีโตนเนี่ย
จับได้จับ
คันนี้ขอค่าน้ำมันเพิ่มนะคะเพิ่นว่า
ยาอันนี้ มีแต่คนหนักๆ
อุ้ยตลกอ่ะ ไม่ไหว ตาไม่ไหว อุ้ยตลก
พี่เอาใจอีก
รั่วลง
กิ้งกระลุกกระลุกกระลุก
อุ้ยตลกอ่ะ
กิ้งแบบไม่ต้องเดินนะ กิ้งไปเลย
เอานึกว่าจะบินขึ้นไปทั้งคน
ขออภัยในความกล้องสั่นนะคะเพราะว่ามันน่ากลัวมาก คุณขาตอนนี้เรากำลังจักเข้าห้องมาขึ้นภู
ขึ้นค่ะขึ้น
โอ้ย โอ้ย น่ากลัวมาก
เนาะ
ลงก็ลงทางนี้แหละว่า
คลื่นมันลึกน่ะ มันก็เหมือนปิ้งงูบ้านเราไหม
ไม่นะ
มันชัดกว่า
ฉันพยายาม
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตะวันด้วยนะคะ ทัวร์นกกระจิบค่ะ
เอา เล่นน้ำถูก ได้
ใครที่เมา
แต่ว่าจะตกแต่
ทุกคนมันไม่ค่อยมีคลื่น สวยมาก โอ้ยหินงาม แท้ นานทางมากๆแล้วคนโอ้ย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 
เมื่อยเลย
เหนื่อยแล้วจ้ะ
พักส่งหรือเปล่า
เราไปเล่นดรีมเวิลด์เลยไหม รถไฟเหาะ
ตายตายตาย โอ้ย
มายายลิศคลิปเอาเลย
อ่ะเราอยู่ใส่
ไปกับผู้ชายหรือเปล่าวะยายลิศ
ไปกับผู้ชายคันไหนอ่ะ
ใช่แล้ว
โอ้ย
เยลิสอยู่คันไหนไม่รู้
โอ้ย
มันก็ผู้บ่าวแล้วกูเล่นละ
โอ้ย
นี่นะไม่ได้กินแอลกอฮอล์มาแล้ว
เอาระวังกูแตก
โอ้ยตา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 ย
หัวเดียว
เออ ตายตายตาย
เดี๋ยวเดี๋ยว เขามีป้ายห้ามส่งเสียงดังไหมอ่ะ
เหมือนเราไปดรีม
ปวดเหนียวเหนียวละยอด เหนียว เหนียวละยอดแล้วนี่นะ โอ้ยทุกคนค่ะขออภัยในความเสียงดังโอ้ย
โอ้ไปก่อน
ได้นักเรียนก็จะอยู่ตรงนู้น อ๋ออันนี้คือจุดแรกใช่ไหมคะ โอ้ย
จุดแรกค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหัวหน้า ถึงแล้วค่ะ
คือเหมือนมาดรีมเวิลด์เลยค่ะ
อันนี้อยู่บอฮอลง
เปิดอะไร
เดี๋ยว อ่ะถือกล้องรอ
เขาเปิดให้
เขาห้ามส่งเสียงดังอยู่บ่คะ ไอ้แป้งห้องอยู่ผู้เดียว
ยานเพิ่นอันยานเพิ่นคิดค่าน้ำมันเพิ่มอยู่คันนี้ มันหนักอะนะ
เพิ่นบอกอยู่ว่าให้เอาน้อยซับใหญ่ยังปืน น้ำกันอยู่
มาตั้งรถเอิญ
มันเว้าบ่ฟังความ
ได้ยังไม่
ข้างหน้า
น้ำมันก้น
ข้างหน้าก็เป็น
มารวมอยู่ในบดเลย สามใหญ่สี่ใหญ่ห้าใหญ่
เอาน้อยซับใหญ่แม่คันนี้มีแต่คันคนใหญ่ๆ
อุ้ย นี่เรามาไหว้พระกันนะคะ ไปเอาสิเป็นละบัดเนี้ยโอ้ยโอ้ยสิเป็นแล้วยูทูบเบอร์เดี๋ยวบัดนี้
ช่องเอิร์ธชาแนล
อันนี้หลวงพ่อพระสิงห์ค่ะ
ไอไม่ใช่ไอต้นไม้สองต้นนะสวยไหม นั่นอ่ะต้นไม้สองต้นบ่แม่ผักหวานบ่ขึ้นไปเก็บนะ
เอาป้ายไหนสะป้ายอยู่แต่รถทัวร์
ไปเดี๋ยวไป
ลืมไป
ไปขึ้นไปไหว้พระลูก
หลวงพ่อ
ไม่มีลูกศรบอกทางไปต่อเลยเหรอครับ
ถ่ายรูปเหรอ
ก็ไม่รู้
มาในต้อมมาพลิกบอลได้หนิ บริจาคกุญแจไปเสียบค่าไว้ คือสิบ่ได้ห้องพระเมรุ
เราอยู่ข้างบน
ในต้อมมันจะได้ว่างได้
เอา
บ่ได้เอาลูกเอาเมียหรือเปล่าที่ได้บ่
ยังจะไปอีกจุดหนึ่งใช่ไหมอันนี้แหละไหว้พระ
เขาบอกว่ากี่จุดอะคะ มันแดดมากเลยอะ พอดีเนาะเราไปหาดอะไรนะหาดคำสมบูรณ์ป่ะ หาดอะไรนะพี่เอิร์ธที่เราจะไปหาดอะไรนะ
หาดคำสมบูรณ์
หมวกเนี่ยใส่มาเพื่อน่ารักอย่างเดียวใช่ไหม
ร้อน
ใครที่ดูอยู่อะ คอมเมนต์หน่อยได้ไหมคะ
พี่ยังใส่เป็ดมาเลยอ๋อใส่ชุดเหมือนเป็ด
ไม่อยากให้เขากล้อง
น่ารัก
เดี๋ยวกล้องแตก สองคนนี้นะไม่ต้องถ่ายเขา
อะไรที่เต็มกล้อง
อะไร สวยมากเลยนะคะ อันนี้คือจุดแรกนะคะ ที่เราจะต้อง จอดละโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยกรีด
วอล์กว่ะ
<coughs> ไอด้วยนะคะ
ทำวอล์กว่ะ
เอามายืนอะไรเนี่ยฮะ
ลง YouTube เหรอ
Yes ลง YouTube ไม่ใช่ YouTube นะ YouTube พี่เอิร์ธเข้าไปดูหนูหน่อย
บอก
เร็วหนูจะได้ชั่วโมงหนูยังไม่ถึง 4,000 ชั่วโมงเลย ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ กดคอมเมนต์ให้หน่อย สวยจังเลย ถ่ายรูป
หลวงพ่อพระสิงห์
ไม่ได้
นี่ให้เงินมา120จะลองกลับไปมาลองเพลงศิษย์หลวงพ่อคูณไป
เอา คุณลิมไปอยู่ไหนคะ คันไหนคะ
ขึ้นขั้นผู้บ่าว
อ๋อขึ้นคันผู้บ่าวคันที่สองเหรอคะ โอ้ย คันสุดท้ายนี่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมาก
นี่ไทซี
ป้าเราคือจะแบบ จุดสุดท้ายก็คือเราไปตรงที่เล่นน้ำคือแต่ละเล่นน้ำคะ
ในรถก็ได้ ในรถ กลับ
ขึ้นรถไปเอา
เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนนะคะแป๊บนึง รอแป๊บนึง
ซื้อเกิดใหม่ก็ได้
รองหัวหน้า ทัวร์นกกระจิบ
ยังไม่ได้หรอ
ได้อยู่เกือบชั่วโมง เอาพี่ อันนั้นหัวหน้าเรา หัวหน้านกกระจิบ
โอ้ย หนูกลัวลื่นมันลื่นค่ะ แดง แดงเล่นเฮอริเคน
แต่ว่ามีบ่อนส่งบ่อนนั่นมันก็เลย มันมีตัวส่งตัวปืนนะ
สวยจัง
รัวแล้วรัวแล้วรัวแล้ว
เราจะมาสัมภาษณ์อันหัวหน้าทีมนกกระจอกนะคะ นกกระจอกไว้สั้นนกกระจิบเอ้ยนกอะไรนะพี่
ทัวร์นกกระจิบ
ทัวร์นกกระจิบ
มา
โอ๊ยแดดร้อนมาก กี่องศาแล้วคะเนี่ย ยายลูกคนปอบาบยายปอบาบอิเมะเทะ เอาพี่น้องไปเข้าไปเหรอ
ถ่ายรูป
เอานักเรียนถือให้หน่อย ถือไลฟ์สดให้ครูหน่อย
วันนี้ก็เราก็พาทัวร์กันนะคะ
เรียนมานั่งข้างหลังนั่งข้างหลังผู้ชายนี่มาเลยข้างบนเนี่ย
เข้าไปเข้าไป ไปถ่ายรูปเลยมือ เดี๋ยวเพิ่งมา
เฮ้ย มายิงมาให้เรายิงมาให้เรา ตอนนี้เจ้าของโทรศัพท์ก็ไปถ่ายรูปนะคะ
โอ้ยมันคุณนั่งรถนั่งรถนั่งแล้วก็ยกเข่าขึ้น อ่ะนั่งมือคันเดนะยกเข่าขึ้นนะเรื่องใดสิบ่ได้ เด็กน้อยมันโตสูง
เอาเลยนั่นมันอยู่สูงกว่าเฮาดอกต่อไป มันจะเป็นเตี้ยกว่าเฮาเท่านั้นแหละ
ตั้งมา
ตึงเทพอีกเพิ่นเป็นอะไรนี่
ใช่ มีเธอใส่อยู่คนเดียว
หรือย่านไอ
เด็กมัน
แน่นมาก
อ๋อ
ได้ไหม
ไหวได้ไป
มันสั่งฮอดพอก็ได้ฮะพอก็เฮ็ดตามมันบะ Y2K เฮ็ดอะไรสู เฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไรวะ 2K หาว่ามาเฮ็ดแนวนี้ โอ้ย บอกเมะนะแม่
แลบลิ้นบอก
เฮ็ดอะไร
กูต้องแลบลิ้นน้ำ
โอ้ย ตายบาดนี้
นี่วันไลฟ์สดเหรอพี่
มิว มิว
ใช่ค่ะ300,000ค่ะ
100,000ค่ะ ตัดเลขศูนย์ออก เหลือแค่หนึ่ง
ข้างหน้าครูงามบอกคุณตะวัน
โอ้ยหอดคือกับมัน
เราก็พากันทัวร์นะคะทุกคน
มิว
เราทำเวลาก็เลยไปแค่2 กิโล
เราก็จะไปอีกที่หนึ่งนะ ต้องเอาให้คุณตะวันแล้วนะ แล้วค่อยพบกันใหม่
เอากล้องหน้าหรือเปล่า ซ้อมเสียง
อันที่นั่งนี่นะคะท่านเราลื่นมัน
เอาขึ้นไปเลยค่ะ
ก็ไม่ค่อยใช้เสียงปันใดเลย
โอ้ย โอ้ยเหนื่อย เราไม่มีใครถ่ายรูปเลยเหรอคะ ถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ แต่ว่า เราน่าจะถ่ายรูปตอนนี้เนาะ
ถ่ายสิ
ถ่ายไหม ถ่ายไม่ได้หนู
ถ่ายแม่
หนูถ่ายไลฟ์อยู่
ไปถ่ายหน่อยลูก
ถ่ายกล้อง
โอ้ยมันเห็นหรือเปล่า
ไม่เห็นหรอก
ต้องไปกล้องไปภูแล้วล่ะมาไปภูถ่ายมา
กล้องหน้า กล้องหน้า
เออ
เออ
เออ ครูนั่งอยู่ตรงนั้นนะ
ถ่ายกล้องหน้าไง โอ้ยไม่ไหวแล้วร้อนมากเลย หนึ่ง
ได้ยังได้ยัง
เออ เอออยู่ไหน อยู่ไหน
ไหนวะ ไหนวะ
มัวแน่ๆ ไปค่ะ เราจะไปต่อกันนะคะ ทุกคนคะทัวร์นกกระจิบค่ะทัวร์นกกระจิบค่ะ ไปค่ะ
โอ้ยมันนักกันเลยไม่ขึ้น บอกเลยค่ะได้ได้ ถ่ายเลยถ่าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เลยลูก ถ่ายตอนที่ได้
ไม่เห็นไม่เห็น ถอดแมสออก ไม่เห็น
ได้ฟิวไหมได้ฟิวไหม
โอ้ยโอ้ย โอ้ย เป็นตะยานเลยถ้าสมมุติว่าโอ้ย ไม่สมมุติแล้ว บาสเซียนอีหลีเนาะคนขับ ทุกคนค่ะ โอ้ย โอ้ย
ก็มันลื่นนะ
ทุกคนค่ะ ไม่ไหวแล้ว หมวกจะปลิวไหมเนาะ อ้าว เอามาทางนี้ดีกว่า อ้าย